ฟังด่วนเคลียร์ชัดเรื่องลิขสิทธิ์เพลงน้องต้นข้าวสุปรียาล่าสุดบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ ออกมาเมตตาแล้วก็เอ็นดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับเรื่องลิขสิทธิ์หลายๆคนเนี่ย จ้าละหวั่นเลยทีเดียวว่าจะเอายังไงกันแน่ น้องต้นข้าวจะโดนเก็บเพลงละแสนหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะ คลิปนี้จะพามาเคลียร์ค่ะ สำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาล่าสุดวันนี้นะคะ ไปพร้อมกับครูนิวเข้ากราบสวัสดีเฮียจำรัก RMS นะคะ ก็ได้มีการให้แคปชั่นบอกว่า หนูต้องขอขอบพระคุณบริษัท RMS Studio and Multimedia ด้วยนะคะ ที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูหนู หนูทำทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุดค่ะ ต้นข้าวสุปรียา หลังจากที่โพสต์ออกไปทำให้ FC หลาย ๆ ท่านต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย หลาย ๆ ท่านสงสัยว่าบริษัทนี้คือบริษัทอะไร ข้อมูลที่ได้มานะคะ ที่หลาย ๆ คนได้รู้จักเกี่ยวกับบริษัท RMS Studio and Multimedia นี้ อาจารย์จำรัก เอื้ออารีนุสรณ์หรือที่รู้จักกันในนามเฮียจำรัก RMS นั่นเองค่ะ เป็นบุคคลสำคัญในวงการเพลงลูกทุ่งไทย โดยเฉพาะด้านการบริหารด้านจัดลิขสิทธิ์เพลง และการส่งเสริมศิลปินรุ่นใหม่ ประวัติและบทบาทในวงการเพลงนะคะ เฮียจำรักเป็นผู้ก่อตั้งและเป็นประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัท RMS Studio and Multimedia ซึ่งเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการดูแลจัดเก็บลิขสิทธิ์เพลงอย่างถูกต้องตามกฎหมาย บริษัทของเขามีคลังเพลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงลูกทุ่ง ผลงานและโครงการสำคัญ 1. ค่ายเพลง HD Music เฮียจำรักได้เปิดค่ายเพลง HD Music โดยได้มีการดึงศิลปินรุ่นใหม่ เช่น แพรวา พัชรี ฟิล กิตติกร อ๊อฟธนกร และหน่อย สุธิสา มาร่วมงาน เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งไทย 2. โครงการดาวล้อมเดือน เป็นเมกาโปรเจกต์ที่นำเสนอเพลงดังยุค 70-80 มาเรียบเรียงใหม่ โดยมีศิลปินเช่น แพรวาพัชรี และสี่หนุ่มโน้ตมหัศจรรย์ อ๊อฟธนากร ตั้มกนกพล และจอร์จเบญจะ ร่วมร้องเพลงด้วยระบบการบันทึกเสียงที่ทันสมัย 3 งาน Music in Memory เฮียจำรักร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.และครอบครัวของจรัญมโนเพชร จัดงานรำลึกศิลปินในตำนานจรัญมโนเพชรเพื่อสืบสานบทเพลงโฟกซองคำเมืองให้กับคนรุ่นใหม่ได้รู้จักและก็ชื่นชมนั่นเองค่ะทุกคน ต่อมานะคะหลายๆท่านนะคะอยากทราบสโลแกนหรือว่าวิสัยทัศน์ของท่านเฮียจำรัก RMS เนาะที่ได้มีการเอ็นดูแล้วก็เมตตาน้องต้นข้าวสุปรียาของเรานั่นเองค่ะทางเฮียจำรักเอื้ออารีนุสรณ์นะคะผู้บริหารด้านลิขสิทธิ์เพลงบริษัท RMS Studio and Multimedia จำกัด กล่าวถึงการปฏิรูประบบการบริหารลิขสิทธิ์ของเพลงบริษัทที่เน้นความถูกต้องราคาไม่แพงให้กับผู้ที่มีส่วนร่วมนั่นคือ FC สบายใจได้เลยนะสำหรับการเรียกเก็บลิขสิทธิ์ดังต่อไปนี้ นักร้องเอาเพลงไปร้องตามงานมีปัญหาหนักมากเนื่องด้วยเจ้าของลิขสิทธิ์หรือผู้ได้รับมอบหมายไปไล่ตามเก็บบางงานนั้นผู้ใช้เขาก็ไม่รู้ซึ่งทาง RMS เอง มีเพลงอยู่หลายหมื่นเพลงที่อยู่ในตลาดต้องการยังใช้กันอยู่เช่นเพลงของอาภาพร มายุรา ฟ้าสีทอง ยิ่งยง เอกชัย หลง หลงลาย และวงอมตะอีกหลายแนวหลายสไตล์ให้เลือกได้ ทั้งนี้สามารถที่จะนำไปร้องไปแสดงสดได้ตามร้านอาหารทั่วไปโดยจะคิดค่าลิขสิทธิ์กับนักร้อง ต่อคนเป็นเพลงละ 500 บาทต่อปี สามารถเผยแพร่ได้ตลอด หลายคนถามว่าคุ้มไหมที่เรานั้นเรียกเก็บลิขสิทธิ์ถูก ผมไม่ได้มองว่าเรื่องคุ้มค่าไม่คุ้มค่า แต่ผมมองการรณรงค์ให้ผู้ใช้ใช้ลิขสิทธิ์เพลงที่ไม่แพง และถูกต้องตามกฎหมายเป็นหลักใหญ่ของเรา ส่วนผู้ประกอบการร้านอาหารเราก็จะขยายฐานไปที่ชุมชน ตำบล อำเภอ หมู่บ้าน ทั้งของเวทีต่างๆ จะเป็นวงใหญ่วงเล็กเราคิดราคาให้พิเศษ เพื่อให้ผู้ใช้อยู่ได้ เราอยู่ได้มากน้อยคุยกันได้ ส่วนนักร้องที่จะนำเพลงไป cover ก็จะมาขออนุญาตสิทธิ์ที่เราได้ หรือมาเป็นตัวแทนเราก็จะเปิดกว้าง ผู้สื่อข่าวถามกรณีที่มีการจับกุมผู้ละเมิดสิทธิที่ผ่านมา เฮียจำรักได้มีการอธิบายว่า ส่วนการจับกุมของผู้ละเมิดลิขสิทธิ์ทาง RMS ไม่มีนโยบายที่จะไปไล่จับ เพียงแต่จะใช้การประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้ ใช้อย่างถูกต้อง หรือใครที่มีความสามารถมาคุยกับเรา เราก็จะเปิดกว้างพร้อมสนับสนุน ปัญหาที่จะผ่านมาทั้งผู้ประกอบการและเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ได้ให้ความจริงใจต่อกัน เจ้าของลิขสิทธิ์ก็อยากได้เงินมามอบอำนาจให้กับผู้อื่น ไปจับเป็นร้อยเป็นนั่นเป็นนี่ประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งทางบริษัทเองเนี่ยก็ไม่ได้มีนโยบายในการไล่จับกลุ่มคนละเมิดลิขสิทธิ์ ซึ่งในเรื่องนี้นะความเมตตาแล้วก็มาตรฐานและความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการคาราโอเกะ มีดีฝ่ายแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีเราก็จะไม่ตามเก็บเราก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการนั้นสนับสนุนนักร้องคนใหม่ๆ ฉะนั้นท่านอยากได้นำเพลงของเราไปใช้ท่านต้องจ่ายเงิน500 บาทต่อปีต่อเพลง สามารถเลือกเพลงดังเอาไปร้องได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าๆสำคัญที่สุดคือผู้ใช้ไม่ละเมิดก่อน เมื่อรู้ว่าใครเป็นเจ้าของก็ขอความถูกต้องแล้วก็ตัดปัญหาทั้งหมดไปเลย นี่คือการการันตีว่าต้นข้าวสุปรียาวันนี้ ที่ได้มีการเข้าไปกราบสวัสดีท่านเฮียจำรักเนี่ยนะคะ ก็เพราะที่จะ ทำทุกอย่างให้มันถูกต้องที่สุด เพราะว่าน้องต้นข้าวสุปรียาก็มีข่าวออกมาว่าจะมีทั้งเจ้าของเพลงหรือว่าค่ายเพลงใหญ่ๆเนี่ยจะตามเก็บลิขสิทธิ์น้องราคาหลักหมื่นไปถึงหลักแสนเลยทีเดียว จึงทำให้ FC หลายๆท่านเนี่ยอาจจะ มีความไม่สบายใจในตรงนี้ ซึ่งน้องก็ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ตามที่ได้อ่านมานะคะ ก็มีข้อความบางข้อความที่ได้ฟังนะคะ จากท่านเฮียจำรักเนี่ยได้มีการบอกว่าถ้าใครกล้าที่จะเข้ามา มีความสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกับเรา เราจะเปิดกว้างในเรื่องการขายลิขสิทธิ์ให้มากกว่าเดิมให้โอกาสแล้วก็เมตตา หนึ่งในนั้นคือทางน้องต้นข้าวสุปรียา ที่วันนี้ได้มีการเข้าไปกราบกับทางคุณครูนิวเนาะ ไปขอโอกาสนะคะ แล้วท่านผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสน้องแล้วก็เมตตาน้องนะคะ ในการเรียกเก็บลิขสิทธิ์เพลง ในราคาที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เดือดร้อนทั้งคนร้อง ไม่เดือดร้อนทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเคลียร์มากๆเลย ทางด้าน FC เองก็เข้ามายินดีกับน้องเยอะแยะมากมาย แล้วก็ขอบคุณบริษัท RMS ด้วยที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูน้องต้นข้าวสุปรียา ต่อไปนี้น้องต้นข้าวก็จะสามารถเอาเพลงลูกทุ่งนะคะ ไป ร้องเพลงได้ตามสบายเลย ไม่มีการมา วุ่นวาย ไม่มีการมามีดราม่าเรื่องลิขสิทธิ์อีกแล้วนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนาะทางแอดมินก็เอาเรื่องราวมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเพียงเท่านี้